สวัสดีค่ะ มาค่ะ มากินก้อยข้าวปุ้นนำกันค่ะ ก้อยข้าวปุ้นแซ่บๆค่ะ <laughs> ก้อยเองค่ะ ก้อยเองกินเองแซ่บเองคือเก่าแหละค่ะ เอ้าตอดก่อน <laughs> เด้อค่ะเด้อ ผักกับก็บ่มีหยังค่ะ มีผักขากับผักกันหยังเขาเจ้าเอิ้นหยังบ่ค่ะ เอิ้นบ่เป็นดอก นี่แหละค่ะ แคบหมูส่ำนี้แหละค่ะ ก้อยน่ะใหม่ๆว่างั้นเนี่ยค่ะ เส้นข้าวปุ้นแห้งค่ะ โอ้ยน้ำลายแตกพี่น้อง <laughs> เอ้ย แตกตลอดเลยน้ำลายนี่ เอาก่อนค่ะ บ่หลายเด้อค่ะเด้อ ใส่เลยเด้อ <laughs> หยุมเลย ใส่มือมันจะค่อยแซ่บค่ะ โอ้ยลืมเอาช้อนมาซดน้ำบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง อืม บ่ต้องห่วงเด้อ กินอันนี้เปื้อนเปื้อนเปื้อนปาก <laughs> เปื้อนปากอยู่แล้ว เว้าก็เว้าบ่ถูก <laughs> อืม เปื้อนปากเปื้อนมือ อืม อืม จับจับจับ อืม ผักขาบ้านคือเก่าล่ะค่ะ น้ำมันหลายคือเก่าแล้วระวังเอา มันสิปาดมือ สิไปตลาดไกลๆก็ ค่ำก่อน โอ้ยแม่นหยังเนาะบัดทีนี้คือสิเฮ็ดจั่งซี้มันสิเข้าปากได้บ่เอาใหม่เอาใหม่พี่น้องเอาใหม่ เข้าปากข้อยบ่ได้ ลืมข้าว อือท้องร้องจอกไปนำโลด อืม ถ้าแซ่บแล้วลืมเว้าโลด อืม ลุยเลยอย่าค่อยแซ่บ บ่ลุยบ่แซ่บ กินให้มันแซ่บกับของโลด อืม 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 ห่อกระดาษทิชชู่อยู่นี่พอดี อืม ลืมลืมถือกระดาษทิชชู่มา หันมาพ้อพอดี อืม กินอันนี้ก่อน มันดังแล้วน่ะ อย่าพอเฮินเด้อเฮินอยู่เด้อ เอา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 มันหยังเนาะบัดนี้ มันมืดแล้วบัด โอ้ย มาก็ได้เนาะ เอาอีกแล้ว เป็นยังไงนี่ เอาพี่น้อง ข่อยสิแล้วบ่ในคลิปข่อยน่ะคือเป็นจั่งซี้ <laughs> โอ้ เฮ็ดไปเนาะข่อยก็ได้ ไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไร อยู่กับหมาสองคน <laughs> หมาข่อยเป็นคนเด้บ่ได้เป็นตัว <laughs> หมาอยากเป็นคน เห็นเรานอนหมุนหมอนก็อยากนอนหมุนหมอนนำเรา เห็นเรากินน้ำแก้วก็อยากกินนำเรา อืมอยากเล่าผักขาซะอยู่แต่ว่า น้ำโอ๊ยพี่น้องเอ้ย มันเป็นจั่งใดน่ะไฟข่อยน่ะ หึ <laughs> เป็นตาบ่แล้วแท้หึ หึ เว้ย หึ เอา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 หือกำลังแซ่บๆเนาะฮึ มาเสียอารมณ์แท้เนาะข่อยนี่ เว้าฮอดไสแล้วบุว่าหั้น ลืมล่ะ เอาใหม่ <laughs> เอาใหม่แล้วก็จะปิดแต่ว่าพอแล้วล่ะ <laughs> พี่น้องก็สิเสียอารมณ์นำ <laughs> เอาสิกินต่อคือเก่า ข้างนอกฝนก็ตก แล้วตกบ่แรงดอกค่ะ ตกว่าอากาศเย็นๆน่ะตกนิด กำลังแซ่บพี่น้องเอ้ย เอาละค่ะ <laughs> กินต่ออยู่มีปัญหาดูเหลือเกินโอ้ยพุ่นน่ะเปื้อนค้างเปื้อนหยังอยู่พี่น้อง <laughs> ไปเช็ดปากเช็ดหยังอีก <laughs> ขอบคุณหลายๆนะคะที่รับชมค่ะ ได้รับจากแต่ว่ากินต่อได้ค่ะ <laughs> บ่ต้องห่วง